เปิดโพสต์เด็ดเหมเหมธัญวีหักอกชายไทยทั้งประเทศ อวยพรหนุ่มหล่อเหมือนเทวดาคนนี้ดีกรีนักบิน เป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถสำหรับเหมเหมธัญวีนอกจากจะเล่นละครแล้ว เธอทุ่มสุดตัวเรื่องการเรียนคือด้านการเป็นนักบิน นานๆจะเห็นผลงานของเธอล่าสุดมีอุ้มรักปาฏิหาริย์ถ่ายทำไปแล้ว มีคนรู้ใจแล้วสำหรับเหมเหมธัญวีนางเอกสาวช่องเจ็ดสีที่ล่าสุดลงภาพคู่ หวานหวานฟินฟินแสดงความยินดีกับหนุ่มตี๋นอกวงการนามว่าโฟน หลังฝ่ายชายเปิดตัวธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ถัดมาอีกวันฝ่ายชายเองก็ไม่น้อยหน้า ลงภาพคู่ Happy Birthday เหมเหมสำหรับเหมเหมธัญวีปัจจุบันกำลังถ่ายทำละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ประกบคู่หนุ่มโดนัทภัทรพล มีคิวออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่อง7เปิดตัวคบหาดูใจกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แถมควงคู่กันไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศกันอีกด้วย